นั่นน่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวเด้อ ให้เพิ่นถ่ายวิดีโอเนี่ย ถอดหมวกออกเนี่ยอือ อืม
ไปไล่ไก่
ย่างที่นี่ย่าง อืม
โอ้ย ว่าสิย่างบ่ได้หรอกหัวหน้าเอ้ย
เดี๋ยวเด้อ เป็นเป็นยังไงย่างย่างได้แล้วเป็นยังไง
ก็มีแห้งแล้ว
มีแห้งแล้ว แข็งแรงดีนะกินข้าวแซ่บบ่
โอ้ยแซ่บมือซี่เทื่อก็ได้กิน
มือซี่เทื่อก็ได้ทายดีป่ะพ่อ
ไปสบาย
อืมกินกินกินลี่เอ็มบวกกาแฟเป็นบ่ อืมยังกินอยู่เนาะ กินอยู่ตลอดเนาะกินอยู่ตลอดเนาะ
บ่กินมัน บ่มีแห้ง
เออสิบ่กินกะยานมันมีแห้งขึ้น อืม พกค้าได้ปกติ
หาได้
นั่นนั่น ย่างไปไล่ไก่จังสิ
ก็ไว้ไล่ดอกไปนั่ง
นี่แหละที่ย่างไล่ไก่
ไปนั่งอยู่เถียงนอนอยู่เถียง
ต้อง